เซเลนสกี้ไปเจอกษัตริย์อังกฤษนะเมื่อวานพี่นาพูดไปนิดหน่อยเรื่องบทบาทของ King ชาร์ลที่ 3 ซึ่งน่าสนใจมากนะสิ่งที่กษัตริย์ชาร์ลทำก็คือการแสดงซอฟต์พาวเวอร์ด้วยการบอกว่า look ฟังนะ คนที่ถูกรุกรานและตกเป็นเหยื่อ คือยูเครนนะมีพระบรมราชานุญาตให้ เซเลนสกี้เข้าเฝ้านะแล้วก็ที่น่าสังเกตคือไปเข้าเฝ้าที่ประทับส่วนพระองค์ไม่ได้เข้าเฝ้าที่ Buckingham Palace นะซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นทางการถ้าจะต้องเป็น State Visit เนี่ยไป Buckingham Palace อันเนี้ยคนก็มองว่าอันนี้เป็นการเล่นการทูตที่ฉลาดมากเพราะว่าถ้าเกิดคิงชาลรับเซเลนสกี้ที่ Buckingham Palace เท่ากับการยกสถานะให้เท่ากับ การเชิญทรัมป์นะฮะเพราะว่าเชิญทรัมป์เนี่ยเชิญเป็น State Visit ก็คือจะมาที่ Buckingham Palace เป็นปูพรมแดงมีดินเนอร์มีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ ถ้าคิงชาลทำแบบนั้นกับเซเลนสกี้เนี่ยทรัมป์จะไม่พอใจเพราะฉะนั้นเราเห็นวิธีการใช้ซอฟต์พาวเวอร์นะหรือว่าวิธีทางอำนาจนะของกษัตริย์อังกฤษซึ่งเป็นอำนาจเหมือนกับอำนาจที่ไม่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจในทางการเมืองอะช่วยรัฐบาลของเคียร์สไตเมอร์ในการผ่านคลื่นลมนะเพราะอังกฤษเนี่ยจะต้องรักษาความสัมพันธ์กับทั้งยูเครนแล้วก็สหรัฐเพราะว่าถ้าจะมีใครสักคนที่ยังคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ได้เนี่ยก็จะเป็นอังกฤษนะเป็นเคียร์สไตเมอร์
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคอนเทนต์ของเรานะคะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแล้วก็ต้องการสนับสนุนสื่ออิสระอย่างช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีสามารถอุดหนุนสินค้าแบรนด์ทาราได้ในตะกร้าที่ปักไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ